สวัสดีค่ะ นี่คือ Deep Dive ที่วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวชีวิตที่เอ่อต้องบอกว่าซับซ้อนมากๆนะคะ จากบทความหลุมพรางโลกหลังความตายของคุณปรวีทับสายค่ะ เราจะมาดูกันค่ะว่า บุคคลสำคัญในพุทธประวัติท่านนี้เนี่ยจากที่เคยก่อกรรมหนักที่สุด กลับมาสร้างคุณูปการยิ่งใหญ่ให้พุทธศาสนาได้ยังไง แล้วผลกรรมล่ะ แล้วก็อนาคตที่พุทธองค์ทรงพยากรณ์ไว้อีก
ครับ น่าสนใจมาก
เป้าหมายเราก็คือกลั่นเอาแก่นสำคัญมาทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม การสำนึกผิด แล้วก็เอ่อโอกาสในการเปลี่ยนแปลงนะคะเอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มาจากไหนคะ
ครับ พระเจ้าอาชาติศัตรู ท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้าพิมพิสาร ซึ่งพระเจ้าพิมพิสารนี้ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากนะครับ
ค่ะ
รู้จักกันดี แต่ว่าพระโอรสคือเจ้าชายอาชาติศัตรู กลับไปหลงเชื่อคำยุยงของพระเทวทัต คือบทความเขาชี้ว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะพระเทวทัตเคยแสดงฤทธิ์ให้ทอดพระเนตร ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นะครับ
อ๋อ มีเรื่องฤทธิ์เข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ครับ แล้วก็เลยนำไปสู่การกระทำที่แบบว่าร้ายแรงที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือ ปิตุฆาตกรรม การปลงพระชนบิดาตัวเองครับ
ปรงพระชนพระบิดาแค่ฟังก็รู้สึกว่าหนักมากแล้วค่ะ ในทางพุทธศาสนาถือว่าร้ายแรงระดับไหนคะ
โอ้โห ร้ายแรงที่สุดเลยครับ จัดเป็นอนันตริยกรรม คือกรรมหนักที่สุด ห้า อย่าง ปิตุฆาตกรรมนี้เป็นหนึ่งในนั้นเลยครับ
อนันตริยกรรม
ครับ ผลของกรรมประเภทนี้เนี่ยมันรุนแรงมาก คือมันจะส่งผลทันทีในชาติถัดไป โดยไม่มีกรรมอื่นมาคั่นได้ แล้วก็ที่สำคัญคือปิดกั้นมรรคผลนิพพานในชาตินั้นเลยครับ
โห
การกระทำนี้ก็เลยทำให้อชาตศัตรูต้องขึ้นครองราชย์หลังจากพระบิดาสวรรคตในที่คุมขัง แล้วก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในชีวิตท่านเลยครับ
แต่ว่าเรื่องไม่ได้จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เห็นว่าภายหลังมีจุดเปลี่ยนอีกครั้ง
ใช่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยพระเจ้าอาชาติศัตรูได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ได้ฟังธรรม แล้วก็เกิดความสำนึกผิดอย่างรุนแรงเลยครับ คือเสียใจมากในสิ่งที่ทำลงไป
ค่ะ
ท่านก็เลยหันมาทุ่มเททำรุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นการใหญ่เลยเพื่อแบบว่าหวังจะไถ่โทษความผิดนั้นนะครับ
แล้วที่คุณอุปการที่ว่าใหญ่หลวงเนี่ยคือเรื่องอะไรคะที่เด่นชัดที่สุด
ที่เด่นชัดที่สุดที่บทความเน้นย้ำเลยนะครับ คือการที่พระองค์เป็นองค์อุปถัมภ์หลักในการทำสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งแรกหลังพุทธปรินิพพานครับ
อ๋อ การสังคายนาครั้งแรก
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะการรวบรวมสอบทาน จัดหมวดหมู่พระธรรมวินัยคำสอนของพุทธเจ้าให้เป็นแบบแผนเดียวกัน ซึ่งเป็นรากฐานให้คำสอนสืบทอดมาถึงเราทุกวันนี้ได้
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ และบทความยังเล่าถึงความศรัทธาที่พระองค์มีต่อพระมหากัสสปะ ซึ่งเป็นประธานการสังคายนาครั้งนั้นนะครับ ว่าลึกซึ้งมาก ถึงขนาดที่ว่าพอทราบข่าวการปรินิพพานของพระมหากัสสปะเนี่ย ท่านส่งเสียพระทัยจนสลบไปเลย
จริงเหรอคะ ถึงขนาดนั้นเลย
ครับ ในบทความบันทึกไว้อย่างนั้น
ฟังดูเหมือนท่านพยายามทำบุญใหญ่มากๆ เพื่อจะลบล้างกรรมหนักที่ทำไป แต่เออมันลบล้างได้จริงเหรอคะ เพราะกรรมปิตุฆาตนี่มันหนักมากจริง ๆ บทความใช้คำว่าอุปัจเฉทกรรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ ปิตุฆาตกรรมนี้จัดเป็นอุปัจเฉทกรรม คือกรรมหนักที่เข้ามาตัดรอนผลของกรรมดีอื่นๆ ไม่ว่าเราจะทำความดีหรือทำบุญใหญ่แค่ไหนก็ตาม
ตัดรอนหมายถึงยังไงคะ
คือเหมือนกับว่าเรามีกองทัพบุญกุศลอยู่ใช่ไหมครับ แต่กรรมหนักตัวเนี้ยเหมือนระเบิดที่เข้ามาทำลายทำให้บุญนั้นส่งผลได้ไม่เต็มที่หรือส่งผลไม่ทันการนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นแม้จะทำมหากุศลจากการอุปถัมภ์สังคายนา ซึ่งยิ่งใหญ่มาก แต่ผลของกรรมปิตุฆาตก็ยังต้องส่งผลอยู่ดีครับ หลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วผลกรรมที่ว่านั้นคืออะไรคะ ท่านต้องไปรับผลยังไง
ผลก็คือเมื่อสิ้นพระชนม์แล้วพระเจ้าอาชาติศัตรูต้องไปรับกรรมในนรกครับ แต่บทความระบุว่าเป็นโลหะกุมพีนรก
โลหะกุมพีนรก
นะซึ่งตามข้อมูลคือเป็นนรกขุมย่อยที่เป็นบริวารของอเวจีมหานรก แต่ไม่ใช่ตัวอเวจีมหานรกโดยตรง ซึ่งอเวจีเป็นขุมที่ลึกและทรมานที่สุดนะครับ
อ้าว อันนี้น่าสนใจนะคะ คือทำกรรมหนักระดับอนันตริยกรรมอย่างปิตุฆาต แต่กลับไม่ได้ตกนรกขุมที่หนักที่สุดอย่างอเวจีหรอคะ มันดูเหมือน เอ่อ ขัดแย้งกันนิดหน่อยไหมคะ
นั่นแหละครับ คือประเด็นที่น่าคิดมากๆ บทความเขาชี้ให้เห็นความซับซ้อนของกฎแห่งกรรมนะครับ การที่พระองค์ไม่ได้ไปตกอเวจีเนี่ย อาจจะตีความได้ว่า ผลบุญมหาศาลจากการอุปถัมภ์สังคายนาครั้งนั้นแหละครับ ที่เข้ามาช่วยบรรเทาความรุนแรงของวิบากกรรมลง
อ๋อ คือไม่ได้ลบล้างกรรมแต่ช่วยบรรเทา
ใช่ครับ ประมาณนั้นครับ คือช่วยลดระดับความทุกข์ทรมานลงได้ ไม่ได้ทำให้กรรมหายไปนะ แต่ทำให้ผลมันเบาลง นี่ก็แสดงให้เห็นว่าแม้กรรมหนักจะส่งผลแน่ๆ แต่การกระทำดีหลังจากนั้น ก็ยังมีความหมายยังมีผลในการปรับเปลี่ยนรายละเอียดของวิบากกรรมได้อยู่ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็มีเหตุมีผลในมุมของกฎแห่งกรรมนะคะ แล้วอนาคตไกลๆของท่านล่ะคะ มีพูดถึงไว้ไหมคะ
มีครับ บทความอ้างถึงพุทธพยากรณ์ไว้นะครับว่า หลังจากที่ใช้กรรมในโลหะกุมพีนรกไปเป็นเวลาเอ่อหกหมื่นปีตามเวลานรกอะนะครับ
หกหมื่นปี
ครับ พระเจ้าอชาตศัตรูจะพ้นจากนรก แล้วในภพชาติสุดท้ายนู่นเลย ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าครับ
พระปัจเจกพุทธเจ้า
ครับ คือท่านตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองเหมือนพระพุทธเจ้านั่นแหละครับ แต่ว่าท่านจะไม่ได้ประกาศศาสนา ไม่ได้สอนใครอย่างกว้างขวางเหมือนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การตรัสรู้นี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ว่างเว้นจากพระพุทธศาสนานะครับ ระหว่างศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน กับองค์ถัดไปในอนาคต
โอ้โห เป็นเรื่องราวที่สเกลใหญ่มาก ยาวนานข้ามภพข้ามชาติจริง ๆ สรุปแล้ว Deep Dive ของเราวันนี้ทำให้เราเห็นภาพอะไรชัดเจนขึ้นบ้างคะ
ผมว่าเราเห็นความเที่ยงธรรมนะครับของกฎแห่งกรรม คือทำอะไรไว้ ผลมันตามมาแน่ๆ หนีไม่พ้น แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เห็นพลังของการสำนึกผิดอย่างแท้จริง แล้วก็การสร้างบุญใหญ่ การทำความดีครั้งสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งแม้ว่ามันอาจจะลบล้างอดีตได้ไม่ได้ แต่มันก็สามารถบรรเทาผลร้ายลงได้ และที่สำคัญมากๆ คือ มันยังเปิดทางไปสู่การหลุดพ้นได้ในที่สุด แม้ต้องใช้เวลายาวนานมากๆก็ตามครับ
ค่ะ จากเรื่องราวที่เข้มข้นมากเรื่องนี้ มีประเด็นไหนที่น่าจะฝากไว้ให้ผู้ฟังได้ลองขบคิดต่อยอดไปอีกไหมคะ
ครับผมว่าข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจจากเรื่องนี้ คือไอ้เรื่องพุทธพยากรณ์ถึงอนาคตที่มันไกลมากๆ เป็นกัปๆเนี่ยนะครับ มันชวนให้เราตั้งคำถามกลับมาที่ตัวเองเหมือนกันนะ
ยังไงคะ
คือการที่เราพยายามทำความเข้าใจเรื่องกรรม และก็ผลของกรรมในกรอบเวลาที่มันยาวนานขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ชาตินี้ชาติหน้า แต่ยาวไปเป็นแสนเป็นล้านปีหรือนานกว่านั้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อการกระทำเล็ก ๆ น้อยๆของเราในแต่ละวันในปัจจุบันนี้ได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดค่ะ
ก็นะครับ ถึงแม้ชีวิตเราๆท่านๆ อาจจะไม่ได้มีบททดสอบที่หนักหน่วง หรือมีเหตุการณ์พลิกผันรุนแรงเท่ากับเรื่องราวของพระเจ้าอาชาติศัตรูก็ตาม แต่หลักการเรื่องกรรมและการให้ผลของกรรม มันก็น่าจะยังเป็นเรื่องที่เราควรใส่ใจนะครับ